คุณจะเห็นว่าที่นี่ไม่มีภาษาไทยนะคะ มีแต่ภาษาอังกฤษ ดังนั้นอาจารย์เราอ่านรู้เรื่องเหรอ เราจะนุ่นรู้เรื่องเหรอ ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง แต่ใช้การเดา 208 มิสเตอร์ไมเคิลออฟเฟรชก็ช่างมันเลยมันจะชื่อไมเคิลก็เรื่องของลูกค้าไปนะ เราแค่ว่าคนนี้มันอยู่แค่ in check in ตอนไหนนะ ในเรื่องของ check out วันไหน เราแค่ดู in กับ out ดูว่าเขาอยู่กี่วัน แล้วเราต้องใช้ภาพทำอะไรนู่นนี่นั่นบ้างนะคะภาษาอังกฤษค่อนข้างที่จะมีความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงานงานแม่บ้านนะ อย่างที่บอกว่าโรงแรม chain เช้ามาเป็นในเรื่องของการ meeting นะคะ เป็นในเรื่องของการ อะไรนะ ประชุมนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเชิญเดี๋ยวอันนี้อาจารย์จารุณีที่อยู่ข้างหลังนะคะ เรียนเชิญอาจารย์จารุณีมาพูดคุยเรื่องตัวภาษาอังกฤษนะ คืออาจารย์จารุณีตบมือให้อาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์จารุณีก็จะเป็น อยู่ในชมรมผู้บริหารงานแม่บ้านนะ งานแม่บ้านมาได้ถูกจังหวะและเวลานะคะ ที่มาพูดเรื่องภาษาอังกฤษคือท่านก็จะมีประสบการณ์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่ทำงาน front เชิญด้านนี้ค่ะ พี่จ่าอาจารย์จานะคะ นั่งไหมหรือยืน ยืนเนาะโอเคนะคะ โอเคนะ สวยงามเห็นไหมเราต้องโชว์ความสวยนะคะอาจารย์จาก็จะมีประสบการณ์เรื่องตัวภาษาอังกฤษ แต่วันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่สอนไปเลยนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่เล็กๆน้อยๆหรือเล่าเรื่องอะไรต่างๆ หรือ status ของห้องอย่างเงี้ย O O O คืออะไร เฮ้ย ศรีปทุม เด็กเรือศรีปทุม out of order ห้องนี้ขายไหม เพราะอะไร ส้วมแตก <laughs> out of order แปลว่าห้องนี้ <coughs> จะปิดไว้นะคะ แล้วก็ <coughs> โอ้เห็นไหม รู้งานเลยพอแบบว่า จะมีคนมาเปลี่ยนเนี่ย เสียงเริ่มไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์จาหรืออาจารย์จารุณีนะคะ ทักทายแนะนำแล้วก็พูดเรื่องตัวศัพท์ภาษาอังกฤษเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆพี่ตัว status เรื่องตัวนู่นนี่นั่นอะไรเล็กๆน้อยๆหรือพี่จาจะพูดเรื่องเพิ่มเติมอะไรก็ได้อ่ะเชิญอาจารย์จารุณีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ อาจารย์จารุณีนะคะ หรือชื่อเล่นชื่ออาจารย์จานะคะ ก็ทำงานโรงแรมมา 30 กว่าปีนะคะ ก็อยู่ทางด้าน front ด้วย แล้วก็ทางด้านแม่บ้านด้วยนะคะ ก็จะได้ประสบการณ์ทั้งสองอย่างนะคะ ก็ภาษาอังกฤษถ้าคนทำงานโรงแรมเนี่ย ส่วนใหญ่ภาษาอังกฤษก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่า แขกที่มาพักส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นต่างชาติใช่ไหมคะถ้าต่างชาติเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษกับเราอย่างน้อยๆเรารู้เบื้องต้นนะคะก็คืออาจจะไม่ต้องลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นนะคะขอให้รู้คำศัพท์นะคำศัพท์ของอะไรคำศัพท์ของที่เราใช้ในโรงแรมถ้าแผนกแม่บ้านใช่ไหมคะเราก็ต้องรู้คำศัพท์ว่า สิ่งต่างๆที่อยู่ในห้องนะคะมีอะไรบ้างนะอย่างเช่นผ้าเช็ดตัวอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่าภาษาอังกฤษว่าอะไร ไหนใครรู้บ้างคะผ้าเช็ดตัว Bath towel นะโอเค very good นะคะแล้วก็พวก hand towel นะคะหรือ face towel พวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอประจำและทุกวันนะคะของแผนกแม่บ้านซึ่งบางทีแขกเขาขอ bath towel may I have bath towel please bath towel
อย่าเอาผ้าเช็ดเท้าไปให้เขานะ
คืออะไรนึกตั้งนานอะไรเงี้ย bath towel แขกขออะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยคืออย่างน้อยๆศัพท์ในห้องพักแขกนะคะในของใช้ในห้องพักแขกเราควรจะรู้ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราใช้อยู่ประจำทุกวันถูกไหมคะแต่ถ้าเรื่องอื่นๆอะไรที่นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาเอาอีกทีหนึ่งนะคะอย่างน้อยๆที่โรงแรมแต่ละโรงแรมในห้องพักแขกก็จะมีสิ่งของคล้ายๆกันนะคะ ก็จะมี amenity อีก amenity ที่อยู่ในห้องน้ำนะคะก็จะมี amenity ว่าอะไรแชมพูแชมพูแล้วก็ทับศัพท์เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม may have shampoo please โอเคเราก็รู้ว่าแชมพูคืออะไรถูกไหมคะ bath gel นะคะ
บัตเจลแปลว่าอะไรคะ
เราก็รู้นะ bath gel ครีมอาบน้ำนะ bath towel
อะไรเจลเจลนะไปให้เขา
<laughs> นะคะก็มีหลากหลายบางทีมี cotton bud นะคะบางที่เขาจะมี cotton bud ด้วยนะคะ5ดาวส่วนใหญ่จะมี cotton bud toothpaste แล้วก็ toothbrush นะคะ toothbrush คืออะไร แปรงสีฟันเนาะ นะถ้าโรงแรม5ดาวต้องมีให้นะคะแต่ถ้าโรงแรมที่2ดาว3ดาวอาจจะไม่มีนะคะเพราะว่าคิดว่าแขกคนที่มานี่ เราไปไหนเราก็ต้องพกแปรงสีฟันยาสีฟันเนาะเราคงไม่ไปใช้มือ <laughs> แปรงเอาอะไรประมาณนั้นนะคะก็อย่างน้อยๆแล้วก็ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนะคะอย่างสมมุติว่าถ้าเราอยู่แผนกแม่บ้านเราก็จะมี เราต้องรู้ว่าห้องพักแขก status คือ ห้องแบบไหนนะคะก็คือมันจะมี vacant dirty vacant แปลว่าห้องอะไรคะ vacant ห้องว่างนะ dirty แปลว่าอะไร dirty สกปรกถ้า vacant dirty ขายได้ไหมห้องนี้ ยังเพราะว่าทำไมคะ เมดยังไม่ได้ทำห้องนะคะเขาก็จะใช้คำว่า VC นะคะ โทษที VD นะคะก็คือ vacant dirty แต่ถ้า VC นะคะก็คือ ได้ยังขายได้ยัง
C C มาจากอะไร
C ย่อมาจากอะไร Clean นะ Clean สะอาดนะคะ Clean แปลว่าสะอาด D dirty แปลว่าสกปรกนะคะ เราก็ต้องอย่างน้อยๆเราก็ต้องรู้ว่าไอ้ clean C นี่คือขายได้แล้วนะคะ แขกเข้าพักได้ แต่ถ้า D เมื่อไหร่ dirty อยู่ยังส่งไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ทำเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ occupy นะคะ occupy หมายความว่าห้องนี้ทำไมคะ มีแขกหรือไม่มีแขก มีไหมคะ occupy occupy ก็คือห้องที่มีแขกพักอยู่นะคะ เราเรียก occupy แต่ถ้า occupy dirty นะ occupy dirty ห้องแขกที่ยังไม่ได้ทำก็คือแขกพักมาแล้วเมื่อคืนใช่ไหมคะ ตอนเช้า maid ยังไม่ได้เข้าทำห้อง แล้วก็เป็น occupy dirty OD นะคะ ที่เราย่อกัน ส่วน occupy clean นะคะ ก็ OC เหมือนกันนะคะ ก็คือห้องนี้เป็นห้องแขกที่ maid เข้าไปทำห้องปูเตียงอะไรเติมของอะไรเรียบร้อยแล้วในห้องนะคะ ประมาณนี้ ส่วนมันจะมีปลีกย่อยออกไปอีกก็คือ OS out of service นะคะ ถ้าห้องนี้บางทีเราไม่ได้ขายนะคะ อาจจะเป็นห้องของพวก GM พักอยู่หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ส่วน OOO รู้กันแล้วเนาะ out of order ห้องนี้อาจจะมี maintenance อะไรก็แล้วแต่อาจจะแอร์ไม่เย็น แอร์รั่ว หรือไฟมีปัญหานะ แอร์มีปัญหาพวกนี้เราก็จะ OOO ไว้ก่อนรอช่างมาทำให้เรียบร้อยนะคะ เราถึงจะปล่อยได้นะ หรือห้องนี้กลิ่นเหม็นมากอะไรเงี้ย เราก็อาจจะ OOO ไว้ก่อน เพื่อที่ทาง front เขาจะได้ไม่ส่งนะ จะได้รู้ว่าห้องนี้ยังขายไม่ได้นะคะ ภายในวันนี้ นอกจากว่าทำอะไรเรียบร้อยแล้ว maid ทำห้องเสร็จแล้วเราค่อยปล่อยเป็น BD ก่อน แล้วก็ทำห้องนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะเป็น BC นะคะ Out of inventory ก็เหมือนกันนะคะ คล้ายๆกับ OS นิดนึงนะคะ ก็คือเป็นห้องพักของ GM หรือห้องพักของที่เจ้าของพักอยู่นะคะ แล้วก็
เดี๋ยวนิดนึงในเรื่องของแม่บ้านหลังจากที่เราทำห้องเสร็จนะคะ status ที่จะเข้ามาเราจะเจอว่าโอ้ยไม่เรามีเยอะไม่เราเยอะ status ที่จะเข้ามาต่างๆหนูหนึ่งหนูต้องอ่าน status เป็นเมื่อกี้ที่ง่ายๆนะคะ OOO out of order ห้องนี้เสียชำรุดเสียหายนะคะหรือเป็นในเรื่องของห้องที่ว่างแต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเงี้ยเพื่อแบบว่าเป็นการส่งงานว่า maid แต่ละเขาเรียกว่าแต่ละรอบเนี่ยจะต้องอ่านงานแล้วส่งงานเป็นนะคะแล้วเขาจะมีอันนึงเรียกว่าสมุด logbook logbook หมายความว่าเป็นสมุดที่รายงานการทำงานของแม่บ้านที่อยู่ในแผนกนั้นเช่นอาจารย์เวรเช้าอาจารย์ได้บอก รอบบ่ายอาจารย์จารุณีมา บอกพี่ ห้องนี้นะ O ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะส้วมแตกนะ อันนี้ไฟมีปัญหาห้องนี้นะ dirty นะ ห้องนี้ cleaning แล้ว เราก็จะพูดกันภาษาพวกนี้ ดังนั้นภาษาพวกนี้เราจะใช้กันบ่อย เราจะรู้เรื่องกันบ่อยนะคะ เราก็พอทำห้องเสร็จ เราต้องกด status เป็นห้องอะไรคะ สมมติห้องว่าง ห้อง out check out ออกแล้วเป็นอะไรคะ Vacant อะไรคะ Vacant dirty dirty แปลว่าอะไร ทำแล้ว ทำแล้ว เป็น BC นะ status ต่างๆ ก็จะ running ลงในระบบ เพื่อให้ supervisor ไปตรวจห้อง พอ supervisor ตรวจห้องเสร็จ ถึงจะ run เข้าไปในระบบอีกครั้งหนึ่งให้ front รู้ทราบ status เพื่อในการขายห้อง โอเค เชิญต่อเลยค่ะอาจารย์
ค่ะก็ คำทักทายนะคะหรือกล่าวคำต้อนรับนะคะอย่างน้อยๆเมดทำห้องเนี่ยจะต้องเจอแขก นะคะซึ่งอาจจะต่างชาติหรือคนไทยก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นต่างชาติเราก็ต้องมีคำทักทายง่ายๆนะคะถ้าเป็นตอนเช้าเราใช้ว่าอะไรคะ Good morning นะถ้าเป็นกลางวัน Good afternoon ถ้าเป็นตอนเย็น Good evening นะคะอย่างน้อยๆคำศัพท์เหล่านี้เราก็คุ้นเคยกันมาแล้วเนาะเคยเรียนตอนอาจจะชั้นประถมชั้นมัธยมชั้นหรืออนุบาลเลยก็ได้นะคะก็อย่างน้อยๆเบื้องต้นคำง่ายๆในการทักทายแขกนะคะเราก็ควรจะรู้ด้วยเพราะว่าไม่ใช่เจอหน้าแขก Hi อะไรเงี้ยไม่เอานะคะเราไม่มีคำว่า Hi กับแขกนะคะมันเป็นคำไม่สุภาพนะคะเพราะแขกก็คือคนที่เขาเรียกมาพักกับเรานำเงินมาให้เราเราก็ต้องนอบน้อมนิดนึงนะ Good morning Good afternoon นะคะหรืออาจจะสวัสดีด้วยอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะซึ่ง แขกก็จะเข้าใจแล้วก็รู้สึก เหมือนกับมาพักแล้วมี คนทักทายนะคะมีคนรู้จักมีคนยิ้มแย้มแจ่มใสให้นะคะแล้วก็การที่จะขอเข้าห้องนะคะ เราก็จะต้องมีการขอ อนุญาตในการที่จะเข้าไปทำห้องนะคะอย่างเมดที่จะทำห้องนะคะสมมติเป็นห้องพักแขกเราก็ต้องเคาะสามเคาะสามทีนะคะกดกริ่ง3ครั้งแล้วก็พูดคำว่า housekeeping please นะคะก็คือให้ แขกข้างในอาจจะได้ยินว่า housekeeping housekeeping อ๋อโอเคแสดงว่ามีแม่บ้านมาอยู่หน้าประตูแล้วแต่ถ้าเราเคาะอย่างเดียวเราไม่พูดอะไรเลยอย่างเงี้ย ใครวะใครมาเคาะแขกก็อาจจะแบบไม่อยากเปิดหรือไม่กล้าเปิดอะไรอย่างนี้นะอย่างน้อยๆเราเคาะแล้วเราก็พูดว่า housekeeping please ใช่ไหมแล้วก็แขกก็อยู่สมมติอยู่ในห้องเขาก็จะบอกว่า come in come on come in แขกก็จะเปิดเราก็เข้าไปได้นะคะแล้วเราก็บอกว่า may I clean your room please นะคำพูดที่เราจะทำขอแขกทำห้องเนี่ยมันก็จะมีแล้วแต่นะคะหลากหลายคำพูดที่เราจะพูด ได้แต่ถ้า may I clean your room please ถ้าแขกบอกว่า yes นะเราก็เข้าไปทำเลยแต่ถ้าแขกว่า no would you mind come back in 5 minutes or 10 minutes หมายความว่าแขกให้ทำไหมคะ ให้กลับมายังไงอีก 5 หรือ 10 นาทีค่อยกลับมาทำใหม่เนาะเราก็ไม่ต้องทู่ซี้ฉันจะรีบกลับบ้านฉันจะต้องทำให้ได้ภายในเนี่ยไม่ต้องนะคะบอกโอเค thank you I will be right back นะ in 10 minutes in 5 minutes ก็แล้วแต่แล้วเราก็ออกไปแล้วก็ have a nice day นะคะคำพูดที่ง่ายๆที่เราบอกแขกนะ have a nice day ก็หมายความว่า อะไรเอ่ย เป็นวันที่ดีอะไรเงี้ยนะเป็นคำพูดที่ กลางๆทั่วๆไปนะแขกก็จะรู้สึกดีว่าวันนี้เป็นวันดีของฉันมีคนบอกฉันว่า have a nice day นะคะเราก็ ทำให้แขกรู้สึกประทับใจขึ้นมาตรงนี้ได้นะแล้วก็การบอกทางภายในโรงแรมนะคะ direction นะคะบอกทาง บางทีเราก็ ไม่รู้ขวา ซ้ายเราพูดไม่ถูก
Turn left turn left turn right direct อะไรประมาณนี้
เราก็รู้แค่
left ซ้าย right ขวาจำง่าย
ถ้าแขกบอกว่าไปห้องอาหาร where is the restaurant เราจะบอกว่าไงดี อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ๆเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายอย่างนี้ไหมชี้อย่างนี้ได้ไหม ชี้อย่างนี้ได้ไหม
ควรจะผายนะผายมือ
เอออย่ามารยาท
อย่าชี้นะคะ
ห้ามใช้นิ้วชี้กับแขก
นะควรจะผายมือ
นั่นค่ะห้องนั่นเลยค่ะเดินตรงไปเลยค่ะมาดูค่ะ ไม่ได้นะคะ
มันเหมือนกระดิกนิ้วยังไงไม่รู้
คำสั่ง เราต้องใช้มือผายนะคะเชิญเลยค่ะห้องด้านนี้นะคะเดี๋ยวท่านตรงไปนะคะ turn left turn right อะไรก็ว่าไป
นะคะ ก็ turn right นะ turn left นะคะ go straight นะ go straight ก็คือตรงไปนะคะแต่ถ้า restaurant อยู่ชั้นหนึ่งเราก็บอกว่า on the first floor นะคะเราก็บอกเขาตรงนี้ได้แต่ถ้าว่าสระว่ายน้ำ where is the swimming pool
ที่ไหน
ชั้น8
ได้
เราจะบอกว่าอะไร swimming pool where is the swimming pool please เราจะบอกว่าอยู่ชั้น8เราจะบอกว่าไงคะ
I don't know ได้ไหมคะ
I don't know ไม่ควรเนอะ
การบริการอันหนึ่งที่ไม่ควรพูดคือฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้จัก ไม่ได้นะคะงานบริการห้ามตอบปฏิเสธคำว่า no หรือไม่ทั้งสิ้น ถ้าเราไม่รู้อะไร เราถามว่าอาจารย์แล้วเราจะรู้ทุกเรื่องเหรอขออนุญาตแทรกเราจะรู้ทุกเรื่องเหรอไม่ใช่เราบอกว่ารอสักครู่นะคะ คุณผู้หญิงเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลให้ หมายความว่าเรารับเรื่องแล้ว แล้วเราไปหาข้อมูลข้อมูลจากใคร supervisor หรือคนที่รู้มากกว่านะอย่างเช่นภาษาอังกฤษเนี่ยหุ้ยฝรั่งมา ขัดดีกว่า <laughs> อย่า เราอาจจะบอกว่า Good morning sir Good afternoon sir ง่ายๆนะ ถามมากกว่านี้ Yes, have a nice day จบง่ายๆ อะไรนะพิ้วๆเบาๆนะคะ อย่างที่อาจารย์จาสอนนะ ไม่มีอะไรก็ have a nice day นะฝนตกแดดออกก็ have a nice day ก็ได้นะคะ
ไปก่อนเลย Have a nice day อะไรเงี้ยนะคะเราก็บอกว่า
ไปก่อนเลย
on the eighth floor นะคะ อยู่ชั้น 8 อะไรอย่างนี้นะคะ หรือถ้าเราไม่รู้จริงๆ ก็ที่อย่างอาจารย์ถาบอก เราบอก wait a moment please, I will be right back, I will ask somebody หรือว่าไปเฮ้ยซูเปอร์อยู่ไหนวะเนี่ยอะไรอย่างนี้นะ ก็หาเอาใกล้ๆ หรือบางทีอย่างน้อยๆ เราก็ต้องเราทำงานที่ไหน โรงแรมไหน เราควรจะรู้ information ในโรงแรมนั้นด้วยนะคะ อย่างน้อยๆ เรื่องห้องอาหาร เราควรจะรู้ว่าอยู่ชั้นไหนนะ เพราะว่าแขกส่วนใหญ่ก็จะถามเรื่อง where can I have a breakfast please นะ breakfast ก็คืออาหารเช้านะอยู่ชั้นหนึ่งเราก็ต้องรู้ว่า breakfast ที่ชั้นหนึ่งนะคะ swimming pool ก็คือสระว่ายน้ำฟิตเนสอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็อยู่ใกล้กัน เราก็อย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าอยู่ชั้นไหนของโรงแรมนะเราไม่ต้องไปตอบว่า the swimming pool is on the eighth floor เราไม่ต้องยาวขนาดนั้น
ไม่ตั้งแต่ป.1 แล้วไง ประธานกิริยากรรม ดังนั้นใช้ให้ครบนะประธานกิริยากรรม
และบางทีคำสนทนาไม่จำเป็นต้อง
I is go to น่ารักนะอ่ะ
บางที conversation บางทีมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นประโยคแบบสมบูรณ์นะคะ นอกจากว่าเราเขียนนะ บางทีเราเขียนเราต้องมีประธานนะ verb แล้วก็กรรมนะคะ
คือ
ประมาณนี้
มันต่างกันเราใช้ศัพท์ง่ายๆเข้าใจนะ เราไม่จำเป็นต้องเอาศัพท์เคาน์เตอร์มาพูดอย่างเงี้ยง่ายๆเขารู้ง่าย กินขี้ปี้นอน รู้เรื่องจบ โอเค สนทนากับลูกค้าค่ะ ง่ายๆง่ายๆง่ายๆมากนะ
แขกก็จะบอกว่า can I have more coffee please หรือ
ฟังนะ
can I have more coffee หมายความว่าไงคะ แขกขออะไร
ขอ
ขอกาแฟเพิ่ม โรงแรมมีให้ไหม 10 บาท please อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> ไม่ต้องนะคะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้โรงแรมเกือบทุกโรงแรมเลยเขาจะมี coffee and tea นะคะไว้ในห้อง แล้วก็จะมีกาต้มน้ำอันหนึ่งไว้ในห้องนะคะ ไว้ให้แขกชงกินอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าโรงแรมเล็กๆเลยแบบที่มันไม่ใช่นั่นมันก็อาจจะ at the restaurant please อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะ หรือว่า call the room service please room service ก็คือคนห้องอาหารที่ใช้บริการทางด้านโทรศัพท์ก็เขาก็จะมาเสิร์ฟในห้องนะคะแต่อันนั้นต้องเสียตังค์นะ ไม่ได้ฟรีนะคะอย่าลืม แล้วก็ Can I have more toilet paper? Toilet แปลว่าห้องน้ำ paper กระดาษนะคะ ก็คือขอกระดาษทิชชู่ในห้องน้ำนะคะแต่ถ้า napkin napkin กระดาษเหมือนกันแต่กระดาษอะไร
เก่งอ่ะ
เช็ดปากหรืออะไรพวกนี้เนาะเออไม่ใช่แขกขอกระดาษเช็ดปาก napkin ไปเอากระดาษเช็ดก้นมาให้แขกอะไรอย่างนี้นะแขกบางคนถือนะคะเขาไม่นั่นเลยเขาบอกทำไม you ให้ฉันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ทิชชู่เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบางทีเราคิดแค่ว่าทิชชู่ it's a tissue อ่ะให้ไปเลย
แล้วเลวร้ายคือทิชชู่ม้วนใหญ่ๆไม่ใช่ทิชชู่ไอ้ที่เช็ดมือนะไอ้ที่ม้วนใหญ่ๆในห้องน้ำอ่ะเอามาให้แขกแบบเขาต้องการที่จะต้องมาเช็ดปากอ่ะ
ใช่แขกบางคนเขาก็จะถือตรงนี้เหมือนกันนะเออแล้วก็ที่ว่าก็อาจจะบอกแขกว่า please come to my room in the evening to clean the room นะ ก็คือหมายความว่ามาทำตอนไหนคะแขกบอกให้มาทำตอนไหน ตอน evening evening เย็นนะคะ บางทีเราอาจจะถามว่าaround what time please เพื่อที่ให้แน่ใจ evening นี่โอ้โหตั้งแต่5โมงเย็น4โมงเย็น6โมงเย็น เราต้องนั่งรอจนถึงทุ่มหนึ่งเลยหรือเปล่า บางทีเราก็ถามไปเลยก็ได้ว่า around 5 o'clock is alright นะ ถ้าแขกบอกโอเค 5 o'clock เออเราจะได้เตรียมตัว5โมงเย็นนะ ถ้า evening มันยาวเกิน เราจะได้ปรับการทำงานของเราได้ถูกต้องวางแผนได้อะไรอย่างนี้นะคะI am hungry, please tell me what the dining room extension number นะแสดงว่าแขกต้องการโทรไปไหน โทรไปร้านอาหารroom service นั่นแหละนะคะ ก็คือเขาอยากจะไม่อยากลงไปทานอาหารที่ห้องอาหาร แต่อยากจะสั่งอาหารขึ้นมาบนห้องนะคะเขาก็ถามถึงwhere is the what number นะคะ ก็คือ extension room service number 2 please นะ ก็ให้เขากดเบอร์2ก็คือ room service เขาก็จะรับสายแล้วก็แขกก็จะออเดอร์อาหารแล้วแต่เขาจะออเดอร์อะไร แล้วก็ room service ก็ขึ้นมาเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ แล้วก็บางทีการตอบปฏิเสธที่ว่าไม่สามารถให้บริการได้นะคะ ก็คือบางครั้งที่บอกแล้วว่าเราไม่รู้จริงๆอย่างเงี้ยบอกว่า I'm sorry, I will be right back นะคะ wait a moment please นะให้แขกบอก wait a moment please ด้วยนะ ไม่ใช่บอกว่า
ทำอะไรได้
I will be right back แล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้แขกก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหน ถูกไหมคะ
ทำเฮีย
เออ
จะมาตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้จะมาตอนไหน แล้วก็บอกเขาว่า wait a moment please, I will be right back นะ แล้วเราก็ไปถามคนที่รู้รีบๆ ต้องเร็วด้วยนะ ไม่ใช่โอ้โหผ่านไปครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งค่อยกลับมา แขกบอกฉันลืมไปแล้วว่าฉันถามอะไรไปอะไรเงี้ยนะคะบางทีเราก็ต้องมีเทคนิคนิดนึงในการที่จะปฏิเสธแขกหรือหาคนช่วยนะคะ
อย่างสุภาพ
เออสุภาพสุภาพอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ laundry service นะทุกโรงแรมก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแขกบางคนต้องการจะส่งผ้าซักถูกไหมคะ ส่งผ้าซัก แล้วเราแม่ maid ซักเองไหมคะ เราซักเองไหม ไม่ต้องซักเองเนาะเออเราก็ส่งแผนก laundry นะคะ laundry บางที่เขาก็จะส่งผ้าออกไปข้างนอกนะคะ ให้ทางร้านค้าซักแล้วก็ส่งกลับมาอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถ้าแขกเขาต้องการส่ง laundry เราก็ส่วนใหญ่ในห้องแขกเขาจะมีกระดาษแผ่นกระดาษนะชีตของไอ้ laundry ก็จะมีราคาว่าเสื้อหนึ่งตัวราคาเท่าไหร่50 บาทนะกางเกงหนึ่งตัว 80 บาท สูทนะเท่าไหร่เท่าไหร่เขาจะมีราคาอยู่ในนั้น บางทีถ้าแขกบอกว่าเขาจะส่ง laundry บางทีเราก็ไปหยิบไอ้ที่กระดาษชีตตัวนั้นที่เป็นราคาของ laundry มาให้แขกนะ Would you mind to check about the list here? นะก็จะส่งอะไรก็แล้วแต่ให้เขาติ๊กก่อนแล้วก็เซ็นชื่อด้วยนะเพื่อยืนยันว่าแขกส่งผ้าจริง ๆ นะคะแขกบางคนไม่ยอมเขียนไม่ยอมอะไร แล้วเวลามีปัญหากลับมาทำไมคะไม่มีหลักฐานฉันไม่ได้ส่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่รับไปแล้วก็มีนะคะ เคยมีปัญหาเหมือนกันนะแต่น้อยๆเราก็มีหลักฐานแผ่นนั้น you sign already you เขียนแล้วนี่ you เซ็นแล้วนี่ ยังไงก็ต้องจ่ายตังค์ตรงนี้นะคะ
แล้วแบบที่หนักกว่านั้นก็คืออะไรรู้ไหม ระหว่างส่งผ้าซักแห้งกับส่งผ้าซักเปียกสองอันต่างกัน แล้วก็เกิดความเสียหายมาแล้วนะคะสมมติเสื้อสูทต้องส่งซักแห้งนะคะมันจะบอกว่าป้าย dry clean only you ไปแบบไปติ๊กซักเปียกหรืออะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้าเป็นลูกค้าติ๊กอย่างเงี้ยว่าเป็นซักเปียกเงี้ยแล้วคนอ่านบางทีเขาอ่านตามใบงานแล้วเขาทำงานเลย อันนี้เราต้องบอกว่าต้นตำรับเมื่อกี้อย่างที่อาจารย์จารุณีพูดนะคะว่าคุณน่ะทรายมาเรียบร้อย คุณเป็นคนสั่งเราเองว่าให้เราทำแบบนี้ แต่จริงๆนะคนที่เป็นถึง laundry ก็ต้องเอะใจนะอาจจะมีการ repeat หาลูกค้าโทรหาลูกค้าอีกครั้งว่า are you sure นะว่า you จะแบบว่าซักแบบ wet นะคะแบบเปียกนะคะไม่ใช่ dry clean only นะเพื่อเป็นการยืนยันนะเดี๋ยวเรื่องงานผ้าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องการฟ้องร้องเรื่องกางเกง
ใช่เพราะว่า ผ้าบางอย่างซักเปียกไม่ได้ นะอย่างผ้าขนสัตว์อย่างนี้นะคะสูทต่างๆบางตัวนี่ซักเปียกไม่ได้ต้องซักแห้งอย่างเดียวนะคะ ทาง laundry ก็ต้อง make sure นะคะ
นะ เดี๋ยวแผ่นนี้เสร็จเราจะเบรกนะใจเย็น
ว่า มีปัญหาอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิด ผ้ายับ นะคะแขกบางทีเราเห็นหูเสื้อแบบยับยุยี่บางทีเราก็อาจจะแบบว่า would you like to pressing pressing ก็คือรีด บางโรงแรมโรงแรม5ดาวส่วนใหญ่จะมี ที่รองรีดและก็เตารีดให้หรือบางโรงแรมอาจจะต้อง request ก็คือขอนะบางโรงแรมไม่ให้เพราะว่าทำไมคะไม่งั้นแขกก็ไม่ส่งผ้าซักผ้ารีดใช่ไหม
เสียรายได้
เสียรายได้ไปตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะโอเค
นะคะ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์จารุณีตบมือให้อาจารย์จารุณีด้วยนะคะ ดีท่าน ผ่านมาทางด้านนี้นะคะก็แวะมากินข้าวกินน้ำกันนะแต่ไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยน้ำขวดหนึ่งก็ยังไม่ได้เลี้ยงนะคะ <laughs> อาจารย์ก็มาแลกเปลี่ยนนะคะสอนในเรื่องของภาษาอังกฤษที่จริงอยากจะให้เรียนรู้เรื่องตัวภาษาอังกฤษนานๆนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็สนุกนะคะการเรียนภาษาอังกฤษอาจารย์ท่านก็สอนได้สนุกสนานนะคะแต่ด้วยเนื้อหาเราเยอะเนาะเดี๋ยวลงไปใน e-training นะคะท่านจะได้เรียนรู้นะคะศัพท์ภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ในเอกสารต่างๆด้วยนะคะอ่ะเบรกก่อนอุ้ยดูเหมือนจะไม่อยากเบรกอะ แต่ในใจคือจิกแทบแย่บอกอาจารย์ หนูต้องเข้าห้องน้ำเป็นคนแรกเลยนะคะอ่ะโอเคไปห้องน้ำนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะขอบคุณค่ะ ห้องน้ำ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่รอ ห้องน้ำข้างๆเนี่ยพี่จำเอามือถือ เออ นั่นแหละสิหนูก็ไม่รู้ก็กลายเป็นว่าสองขวดเลยนะ เออเดี๋ยว